โอ้ไทยไดโนเสาร์ตัวนี้มันเดินขึ้นไปบนภูเขาทำไมอ่ะเอ้ยไดโนเสาร์มันขึ้นไปบนภูเขากลับ เราจะกลับแล้ววนกลับวนกลับให้ไดโนเสาร์วนกลับ ไดโนเสาร์วนกลับ
อะไรนะคะ
เจออะไรอ่ะ bye bye ตุ๊กแกว่ายมันมาหาแล้ววิ่งก่อนนะจ๊ะวิ่งแล้ววิ่งไปพามาหาย่าแล้วเนี่ย พามาที่ตูดย่าแล้วเนี่ย ก่อนรับชมคลิปฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะ เล่นอะไรอยู่คะ
ไทยไทยค่ะ
โอ้ไหนไดโนเสาร์อะไรทำไมมันมอมแมมอย่างนี้เนี่ย โอ้โห
ไดโนเสาร์เล่นทรายค่ะ
มอมแมมมากเลย
ตอนนี้ มันหิวมากด้วยอ่ะ
มันหิวเหรอ
ได้ชาแบ่งปันไมโลให้มันไหม
ให้มันกินไมโลหน่อยไหมมันหิวมากเลยเนี่ย
หิวมากเลย
มันจะได้แข็งแรงแข็งแรงเล่นทรายกับณชาได้ไงลูก
มันจะกินแขนณชาแล้วเนี่ย
ว้ายกินแขนแล้วว้ายกินตัวแล้วว้ายโดนกัดโดนกัด ว้ายเอาทรายไปแกล้งมันทำไมเนี่ย ว้ายโดนกัดโดนกัด
โอ้
ว้าย
ย อ้าวมันหิวมากแล้วแม่ว่า
ให้มันกินนมนะให้มันกินนมนะณชากินนม กินไมโลครับจะได้สูงสูงแข็งแรงแข็งแรงเล่นน้ำทะเลได้เยอะๆใช่ไหมลูก
กันกินบ้างสิ
พอกินเสร็จต้องแบ่งปันนะคะแบ่งปันไหมลูกแบ่งปัน
ป้อนป้อนป้อนไทยๆหน่อย
ป้อนหน่อยป้อนพี่ไทยๆหน่อย ไปล้างมือก่อนนะครับก่อนป้อนหาไทยๆนะครับมาแล้ว เอา ให้ไทยๆกินหน่อยเร็ว
แล้วคนเก่งแล้วแบ่งปัน
แบ่งปันเราต้องแบ่งปันมาเดินมาลูกต้องกล้าหาญแบ่งปัน แบ่งปัน เอา ตบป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 บโอ้ไทยๆกินแล้ว โน่นไทยๆตัวใหญ่อยู่นู่นเลยนู่นอยู่ที่เกาะนู่น ไทยๆไดโนเสาร์ตัวนี้มันเดินขึ้นไปบนภูเขาทำไมอ่ะ เอ้ยไดโนเสาร์มันขึ้นไปบนภูเขาได้ยังไงอ่ะ ไอตัวนี้มันเกเรแล้ว โอ้ยไดโนเสาร์ตัวนี้มันเกเรอ่ะณชา จับมันมาขี่กันดีกว่าเสกกันมาฮะเสกมาเร็วเอามาขี่แล้ว มาขี่ไงเอามาขี่เลยขี่เหมือนช้างอ่ะ โอเคไหม โอ้โหณชาขี่ไดโนเสาร์ไปแล้วครับ โอ้โหณชาขี่ไดโนเสาร์นะ โอ้ณชาขี่ไดโนเสาร์ได้ด้วยอ่ะดูดิทุกคน โอ้ณชาขี่ไดโนเสาร์อ่ะ เอ้ยหันไปทางนี้หน่อยไดโนเสาร์ดูทะเลหน่อยนะ ณชาขี่ไดโนเสาร์ได้ด้วยนะณชาขี่ไดโนเสาร์มาแล้วณชาขี่ไดโนเสาร์ได้ด้วยนะ โอ้โห โอ้โหไดโนเสาร์ช้าตัวใหญ่มากเลยนะโอ้โหน่าขี่ไกล เราให้ไดโนเสาร์วนกลับดีกว่าให้ไดโนเสาร์วนกลับ เราจะกลับแล้ววนกลับวนกลับให้ไดโนเสาร์วนกลับ ไดโนเสาร์วนกลับแล้วนะครับ โอ้นี่ย้อนแสงหน่อยนะจะแสบตานิดนึงนะครับทุกคน ณชาขี่ไดโนเสาร์ไง โอเคให้ณชาลงก่อนดีกว่าณชาขี่นานแล้ว ณชา ลงไดโนเสาร์มายังลงมายัง โอ้โหเดินไม่เป็นท่านะครับเป๋ครับเป๋ ไดโนเสาร์มันวิ่งแรงจัดครับณชาเดินเป๋เลยโอ้โห มาลงจากไดโนเสาร์แล้วมาล้างเท้าที่น้ำก่อนลูก อ๋อ อะขี่ไดโนเสาร์สนุกไหม สนุกไหมคะโอ้โหล้างมือล้างมือโอ้โหล้างหน้าล้างหน้าโอ้โห เฮ้ยกินน้ำทะเลได้ไงเค็มไหมเค็มไหม ไม่เค็มนี่ไหนละเค็มปีเลยที่เนี่ย ฮะ <laughs> วายไม่เอาแล้วลูกเค็มไม่เอาไม่เอาอยากกินอยากกินเค็มปี อะโดดตั้ม หลังจากลงไดโนเสาร์มาเขาก็เลยมันชำระล้างตัวครับ ใช่เดี๋ยวเราปล่อยไดโนเสาร์กลับบ้านมันก่อนนะโอ้ไดโนเสาร์เดินไปแล้วนั่นตึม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 ขอบคุณมากเลยนะเจ้าไดโนเสาร์ที่ให้ณชาขี่ ไปเลยขึ้นเขาไปเลยแล้วอย่ามาเรี่ยราดตรงนี้อีกนะ โอ้โหกำลังเล่นอะไรกันเนี่ยสองคนย่าหลานเนี่ยฮะ
ทำสระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำเหรอณชาทำอะไรลูกทำอะไร ทำอะไรลูกโอ้โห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  เฮ้ยณชาทำอะไรอ่ะ เฮ้ยโอ้โหเทหมดเลยนะ
เดินไปเองเลยนะ ย่าไม่เดินให้แล้วนะ
<laughs> ย่าโกรธแล้วย่าเดินหลายรอบแล้วลูก อ่ะฉลามไปล้างน้ำล้างน้ำ หูสระใหญ่สระว่ายน้ำใหญ่โอ้ ไหนพ่อดูสิเบบี้ชักสะอาดยังให้พ่อดูสิ สะอาดแล้ว
ณชาเดี๋ยวน้ำหมด
ณชาเป็น big girl แล้วอย่าแย่งเด็กเสื้อม่วงเล่นนี่ลูก เด็กเสื้อม่วงกำลังเล่นสนุกเลย
เดี๋ยวน้ำหมดไม่ใช่เรื่อง นะ
<laughs>
อะไรกัน
ล้างมือล้างมืออ่ะล้างมือล้างมือนะล้างลงไป หมดยางสะอาดยางสะอาดยาง
น้ำหมดนะ
อ่านแล้วดูยะดูหน้ายะ <laughs> โอ้ยณชา ทีเล็กไปปกป้องอะไรอยู่บนนี้มันเหยียบอะไรภูเขาลูกใหญ่เนี้ยฮะ ณชามาขุดดูสิมันมีอะไรอยู่ในนี้
มีตัวอะไรร้องอยู่ข้างล่างอ่ะ
เพราะว่ามันได้ยินเสียงอะไรร้องอ่ะ
อย่างด้วย
มาขุดสิคะมาขุดดูสิ
นะช้างใส่แล้วเอา
ปลาคาร์ฟที่บ้านมาหา
ย่ามาช่วยกันขุดสิมาช่วยณชาขุดสิ
ไปนะชาไปขุดเร็วๆเร็วๆเร็วๆ
โอ้ภูเขาไฟภูเขาไฟ
ภูเขาอะไรไม่รู้เนี่ย
มันร้องหาลูกมันหรือเปล่า
ภูเขาไฟ
ทำไมไดโนเสาร์มันถึงอ้าปากอยู่บนภูเขาได้อ่ะ
ไปดูสินะชา
ขุดสิมีตัวอะไรฮะ
นี่ขุดดิขุดดิตรงนี้มีตัวอะไรสิ
โอ้ยดูไทยๆดิโอ้ไทยๆกำลังเหยียบภูเขานี้อยู่เนี่ยมันต้องมีอะไรใต้นี้แน่สมบัติหรือเปล่า
ขุดเลยขุดเลย เอาเร็วเร็ว
ขุดเร็ว
สมบัติหรือเปล่า
เร็วดูสิ สมบัติหรือเปล่านะชานี่นี่นี่ขุดนี่นี่เร็ว
ขุดนี่ขุดขุดขุด
เร็วเจออะไร
ขุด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 
เจออะไร
ตัวอะไรนะคะ
เจออะไรอ่ะ หนีก่อนเร็วตัวอะไร ตุ๊กแกใคร
แกมาได้ยังไง
ตุ๊กแกใคร ใครจะกล้าจับอาทีเนี้ยเฮ้ย
ไปตักน้ำแล้วไปแล้วย่าไม่เอาแล้ว
ไปโอ้โหย่าหนีแล้วย่าหนีแล้วทุกคนหนีกันหมดแล้ว
ย่าไม่เอาเลย
เอาไปนะ เอาไปอยู่ในน้ำเอาไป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  โอ้โหตุ๊กแกลงน้ำนะครับ
เร็วๆเอาตุ๊กแกมาลงน้ำ
ตุ๊กแกลงน้ำตุ๊กแกลงน้ำโอ้โห
เร็วๆโอ้โห
เดินอย่างกับนักบัลเล่
เร็วๆโยนลงไปเลยเอาตุ๊กแกโยนลงไป
โยนลงไปโยนลงไปในน้ำ
โยนไป
โยนลงไปเลย
โยนไปเลย
โอ้โหจ้าโดนตุ๊กแกไปไกลมากเลย bye bye ตุ๊กแกว่ายมันมาหาแล้ววิ่งก่อนนะจ้าวิ่งแล้ววิ่งไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วนะ
ว้ายตุ๊กแกนอนเกยชายหาดไปแล้ว เป็นไงล่ะไปขุดอะไรไม่รู้เรื่องไปไงเจอตุ๊กแกเลยใช่ไหมนะชา เนี่ย มันฝังตุ๊กแกไว้อย่างนี้ใช่ไหมนะชา ไปขุดมาเจอเลยใช่ไหม
เอาตัวนู้นนะ
เมื่อกี้ย่าน้องณชาหนีตุ๊กแกมาแล้วใช่ไหมหนีตุ๊กแกมาป่ะณชา หนีมายัง ทำอะไรอยู่อ่ะแล้วตุ๊กแกไปไหนแล้วอ่ะ ตุ๊กแกหายไปไหนนะชา
ของใบไม้
ฝังใบไม้แล้วตุ๊กแกไปไหนแล้วตุ๊กแก ย่าตุ๊กแกไปไหนแล้ว
ตุ๊กแกมันหนีไปแล้ว
หนีไปแล้วเหรอ
เบื่อนะชาแล้ว
แม่เห็นไหมแม่เห็นตุ๊กแกไหม
เออไปไหนแล้ววะ
ไปไหนแล้วอ่ะ ไหนอ่ะ ไหน ไหนไหนไหน ว้ายนะชาทำยังไงทีนี้
เร็วเร็ว
ฮะ
ไปแกคอย่าเปล่าเร็วเร็ว
เอา นะชาเสกให้มันตัวเล็กเลยเรียกคาถาวิเศษมาเสกตัวเล็กเรียกคาถามาโอ้ เอาเร็วเสกตุ๊กแกออกจากหลังย่า
ว้าย
อ้ายตุ๊กแกอยู่ไหน
แกอยู่ไหนเอาออกยัง
ว้า ย
เอาออกยังเร็วเร็ว
นี่ไงนี่ไง
เร็วเร็ว
มันหายไปแล้วเย้ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันไปไหนแล้ว มันไปไหนแล้ว
แกไปไหนแล้วหาที่ไปทะเลแล้วเมื่อกี้เนี่ย
นู่นนู่น ณชาเสกผิดหรือเปล่าวะ ฮะ นู่นน่ะมันตัวใหญ่ขนาดนั้นน่ะณชาเสกผิดหรือเปล่า มันคานมาหาย่าเนี่ยตัวใหญ่เนี่ย
อุ้ย
มันคานมาหาย่าแล้วเนี่ย
หา ไล่มันออกไปก่อนเร็วๆ
มันคานมาที่ตูดย่าแล้วเนี่ย โอ้ยนะตุ๊กแกมันขึ้นไปขี่หลังย่าแล้วนะชา
อุ้ยชาจับออกให้หน่อยเร็ว
ทำยังไงดี คาถาวิเศษณชาอยู่ไหน
นี่เร็วเร็วเร็ว
เอาไล่มันออกไป โอ
โอ้ยไปยัง้
ไปยังไม่ไปยัง เอาณชาเสกกระเด็นกระดอนเลยครับโอ้ เสกไปนู่นเลยก็ลอยหายไปบนท้องฟ้าแล้วโน่นไปอยู่บนเกาะนู้นเลย โอเค เย้ ตุ๊กแกไปแล้วณชาก็เล่นทรายได้อย่างสงบสุขแล้วนะครับ
ได้อยู่
ไปยังไปอยู่ไหนกันกระดอนไปไหนไปเกาะนู่นเลยใช่ไหมอู้เกาะนู่นนู่นมันอยู่บนเกาะนู่นแล้วนะให้มันอยู่บนนั้นนะ โอเคไหม ให้มันอยู่บนนั้นนะได้ไม่ต้องมากวนเรานะโอเคไหม อ่ะบ๊ายบายกันบ๊ายบายมันกันบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ โอเค